สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเครื่องราง เรียกกันว่าพญาเงินพญาทองของพระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่ จังหวัดสมุทรสงครามครับ สำหรับพญาเงินพญาทองของพระมหาสุรศักดิ์นี้ ถือว่าเป็นของแปลก ที่ในปัจจุบันนี้ ยากจะหาพระเกจิอาจารย์ที่จะสร้างและเสกได้ โดยพญาเงินพญาทอง มีอิทธิฤทธิ์ทางด้านโชคลาภเป็นอย่างมาก พญาเงินพญาทองของท่าน หล่อหลอมมาจากเศษตะกั่ว ที่เหลือจากการทำเบี้ยแก้ของหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว โดยพระมหาสุรศักดิ์ท่านจะรวบรวมมาทุกครั้ง ที่เข้าไปช่วยหลวงปู่เจือทำเบี้ยแก้ หากใครที่ใกล้ชิดพระมหาสุรศักดิ์หรือไปกราบท่านบ่อยๆ จะทราบว่าเมื่อใดที่ท่านพบตัวเงินตัวทอง คลานผ่านหน้าท่าน หรือคลานมาใกล้ๆ จะได้ยินท่านพูดว่า ขอบใจนะจ๊ะที่นำโชคดีมาให้ ซึ่งหลังจากนั้นอีกไม่นานก็จะมีเรื่องดีๆตามมาในระยะเวลาไม่กี่วัน ซึ่งท่านก็ลองบอกให้ลูกศิษย์ทำตาม ปรากฏว่าก็เป็นดังที่ท่านว่าจริงๆ หากใครมีโอกาสก็ลองทำดูบ้างก็ได้นะครับ เผื่อจะมีโชคลาภตามที่ท่านพระมหาสุรศักดิ์ท่านได้บอกเอาไว้ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระ สวัสดีครับ